สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องของ Gen X นะครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ZA05 ZABOL Sabo ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อันนี้เป็นงานจาก ค่าย ไหนเนี่ย เชียง เมนแลนด์ น่าจะใช่นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ หรือใครรู้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เป็นงานจากฝั่งกำแพงเมืองจีนแบบ 100% นะครับ ไม่ได้โคลนมาจากตัวไหนนะ ผมเข้าใจเป็นแบบนั้นนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า คือเขาออกแบบโมเดลตัวนี้ออกมานะครับ แต่ image รวมนะ มันทำให้เรานึกถึง mobile suit จากพวกซีรีส์ของกันดั้มนะ ด้วยความที่มันเป็น mono eye แล้วก็ detail ดูคล้ายๆพวกหุ่นของฝั่งซีออนนะครับ แต่ถ้าหากว่า ดูตรงส่วนหน้าที่เป็นรูปนี้ กลับมีความละม้ายพวก GM หรือ Jim นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู รอบข้างก่อนรอบกล่องกันนะ กล่องไม่ได้ทำมาเป็นแบบกล่องครอบเหมือนพวกพลาสติกโมเดลทั่วไปนะครับทำเป็นแบบกล่องฝาเปิดนะครับ แบบนี้นะ เปิดทางซ้ายขวา <coughs> ก็เป็นกระดาษลังนะค่อนข้างหนาอยู่ แล้วก็ หยิบออกมาดูนะครับ หมดแล้วนะ เกลี้ยง ในนี้มันบรรจุมาทั้งหมดก็1 2 3 4 5 6 แล้วก็มีซองซิป มาอีก1ใบประกอบ โอ้ รูปสวยอยู่นะ มีทำรูป กับสีสี ตรงนี้นะครับ แผ่นพับใบประกอบอ้าวขั้นตอนการประกอบแค่3หน้าเอง อย่างนี้แสดงว่าประกอบไม่ยาก มาดูที่ตัว ชิ้นงาน นับจำนวนแผงตรงนี้ก่อนก็ได้ แผง A มี1แผงนะครับ แผง B มี2แผง C มี2แผง E มี2แผง F มี1แผง D มี1แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชิ้นใส่ของส่วนตาอันนี้ไม่มีรูปไอ้นี่นะ ตัวนี้ Effect Part ดาบแสงนะครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11เท่าที่มองนะครับ อันนี้ก็สามารถประกอบได้เลย ไม่มีการใช้โพลีแคปนะครับ อันนี้คือมือ มือเขาเป็นยางนะครับ เป็นยางนะ นี่นะ ดูนะ นิ้ว งอได้เลยนะครับ ไม่หักนะ เป็นยางนะครับ ตัวชิ้นงาน ตัวเนื้อพลาสติกดูนะครับ มีความหนานะ มีความหนามากกว่าพวก กันพลาหรือพลาสติกโมเดลของฝั่ง ญี่ปุ่นนะครับ อารมณ์เหมือนตัวพวก LM อะ Limited Model แต่ว่ายังไม่หนาเท่า Limited Model นะ เป็น ทุกส่วนเลยนะครับพลาสติกดูหนานะครับหล่อมาหนามากๆ แต่ detail ทำดีอยู่นะมีความลึกความคมชัดอยู่นะครับ นี่นะครับดูจากที่โล่นะ ค่อนข้างจะลึกนะ รายละเอียดก็ ใช้ได้นะครับ เอาจริงๆเขาก็สามารถออกแบบถึงแม้ มันจะดูละไม้ ตัวอื่น นี่นะครับดูรายละเอียดตรงฝ่าเท้านะ ก็มีความ ดีเทลนะมีหล่อโบแบบนี้ด้วยนะแหมทำเป็นลุงบันไปได้ อาจจะต้อง ถ้าใครซีเรียสอาจจะต้องอุดเพิ่มนะครับ ขนาดชิ้นใสยังดูหนาเลยอะ ชิ้นใสที่ตายังดูหนาเลย แผงของเท้า นี่นะดูดิเห็นไหม มีความหนานะครับ ปืน ดูดีเทลนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ ในซองซิปมีอะไร อ๋อมีการ์ดมาให้ด้วยอันนี้อะไรอันนี้ดีคอน้ำนะครับ ก็เป็นพวกตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆการ์ดเป็นพลาสติกนะ มีค่าพลังด้วยหรือว่าตัวนี้เป็นโมเดลจากเกม ใครรู้จักบอกด้วยนะครับ ผมไม่รู้เลยผมซื้อมาเพราะว่าชอบ ดีไซน์มัน นี่กะว่าถ้าทำสีเดี๋ยวจะเอามาใส่โลโก้เป็นของซีออนไปเลย เหลืออีกข้อหนึ่ง Beam Saber รู้สึกว่าพลาสติกใสเขาสีสวยนะอันนี้ โอเคคร่าวๆนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นแผงสีเขียวนะ3แผง สีน้ำตาลนะครับ2แผงเล็กแล้วก็สีเทานะครับน่าจะเป็นพวกข้อต่อกับพวกแพ็คหลังกับอาวุธนะฮะอีก4แผงนะครับ4แผงก็เป็นแผงเล็ก3แผงแผงใหญ่แผงหนึ่งนะ มือที่เป็นยางนะครับ ให้มา3คู่ก็มีมือถืออาวุธคู่หนึ่งนะ มือกำหมัดนะครับคู่หนึ่งแล้วก็ แบมืออีกคู่หนึ่ง ชิ้นใสที่เป็นส่วนตาอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ Effect Part Beam Saber ก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้ให้มาเยอะนะจากเท่าที่ดูในนี้นะครับก็มีแค่ ปืน beam rifle แล้วก็โล่นะครับ แบบนี้นะรูปก็ดูเท่ดีนะครับเห็นแล้วนึกถึงกิลาโดก้าเหมือนกันนะด้านหลัง โอเคก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับซาโบน่าจะชื่อซาโบนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ หลังจากประกอบแล้วนะครับ ให้อารมณ์การประกอบที่ไม่ยากนะชิ้นส่วนไม่เยอะประกอบได้ไวใกล้เคียงกับพวกไฮเกรดของลุงบันนะครับตัวนี้ รายละเอียดรอบตัวนะ ให้รายละเอียดค่อนข้างจะดีกว่าไฮเกรดบางตัว ของลุงบันด้วยซ้ำ ประกอบเสร็จแล้วน้ำหนักตัวกับ เยอะมีความรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเยอะกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพลาสติกของเขาค่อนข้างจะหนานะ ในหลายจุดเลยนะหนามากๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกว่า มีผลกับการประกอบนะครับแล้วเนื้อพลาสติกค่อนข้างเนียนและนุ่มนะ ตัดง่ายนะครับ ตัวนี้จุดขยับ ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะไม่มีการใช้โพลีแคปนะอันนี้คือเขาเป็นพลาสติกกึ่งกึ่ง ABS นะน่าจะเป็น ABS แหละ แล้วก็เป็น ไม่ใช้โพลีแคปจุดขยับใช้เป็นบอลจอยของเขาเองตรงส่วนหัวนะตรงตามีชิ้นใสมาให้ด้วยแต่ว่ามันจะเป็นชิ้นใสสีเทาเข้มๆนะครับแล้วก็ส่วนหัวนะครับสามารถโยกได้แบบนี้นะแล้วก็หมุนได้นะแต่ค่อนข้างแน่นนะครับ ดังแก๊สๆอยู่นะครับแต่ก็โอเคนะหมุนก็มีองศาหมุนนะครับเพราะว่าตัว ส่วนปากเขากับส่วนหลังเขาจะไปติดเข้ากับไอ้ตรงที่เหมือนปกเสื้อนี่นะ ตรงแขนนะครับสามารถโยกมาด้านหน้าได้แบบนี้ ตรงนี้ต้องยอมเลยว่ามันเป็นแบบ เขาทำระดับมาตรฐานได้ดีมากนะ ตรงไหล่นะครับก็แยกนะครับเป็นชิ้น แยกกันกับตัวยึดตรงนี้นะครับสามารถยกเฉพาะเกราะไหล่ขึ้นได้ประมาณนี้นะแล้วก็แขนยกสูงได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ยังหมุนได้360องศานะครับ กับบอลจอยแล้วตัวท่อนแขนลงมานะตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ360องศานะ การพับข้อศอกนะครับพับได้ ประมาณนี้นะสูงกว่า90องศาขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกแบบตรงนี้นะครับตรง รอยพับตรงนี้มันสบกันได้องศาที่ดีกว่าหน่อยนึงนะ แล้วก็ไล่มาที่มือนะมือเขาเป็นยางนะ นี่ครับที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นยางเลยนะครับ มีให้มาทั้งหมด3คู่นะก็คือมือกลางนะครับมือกำ แล้วก็เป็นมือกำแบบถืออาวุธก็คือแบบนี้นะมีรูแบบนี้ใส่ปืนได้ใส่ด้าม beam saber ได้นะครับเป็นยางนะ ตัว ไล่มาตรงนี้ต่อ เอวนะครับมีจุดขยับเอวตรงนี้ โยกได้นะก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับไม่มั่นใจว่าขยับเยอะๆจะหลวมหรือเปล่านะ หมุนได้ แต่ติดเกราะนะครับ หมุนได้องศาประมาณนี้ ไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็จัดท่าทางได้อยู่ แล้วก็ไล่มาที่กระโปรงนะครับ กระโปรง ทุกส่วนแยก จุดขยับกันหมดเลย ถือว่าโอเคนี่นะครับกระโปรงหลังก็ขยับได้มีองศาอยู่นะ ที่ขานะครับ ขาก็ใช้แกนเหมือนตัว L เหมือนกันนะครับตัวนี้ยกขาสูงได้ประมาณนี้นะติดเกราะนะครับเพราะเกราะกระโปรงของเขายาวมากๆถ้าสังเกตนะเกาะกระโปรงเขายาวมากๆกระโปรงใหญ่ว่างั้นเถอะแล้วก็หมุนนะครับได้360องศาการพับข้อ ตรงหัวเข่า มี2จังหวะนะครับอันนี้เป็น2จังหวะ เป็น2จังหวะนะครับแล้วก็ตัวเท้านะครับ เป็นบอลจอยแกนตรงธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากก็ขยับเท้าได้ประมาณนี้ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเท้าเขาจะเล็กเกินไปหรือเปล่าเพราะดูจากในรูปดีไซน์แล้วอะ รูปวาดของเขานะผมว่า เท้ามันดูใหญ่กว่านี้นะตามรูปวาดนะ มันน่าจะดูใหญ่กว่านี้ หน่อยหนึ่งนะแต่พอเป็นโมเดลออกมารู้สึกมันเล็กไปหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคเป็น หุ่นประมาณหุ่นเบ้หุ่นกี้หุ่น รุ่นผลิตจำนวนมากนะตามชื่อเขานะ่ะเขาก็เขียนเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็น Berlin Empire Primary Mass Production Trooper คราวนี้มาดูอาวุธนะครับที่ให้มา มี beam rifle มาให้กระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้าม beam saber ให้มาทั้งหมด 4 อันนะแต่ว่าที่สามารถใส่ effect part ได้เนี่ยมีแค่ 2 อันนะครับอีก 2 อันติดอยู่ที่โล่ นี่นะครับแต่ว่าไม่มีรูสำหรับใส่ตัว effect part ได้นะนี่ก็โล่อีกอันหนึ่งนะครับที่ให้มา ใช้ตัวยึดเป็นแกนนะครับข้างในเป็น ball joint ก็มีองศาปรับได้นิดหน่อยเสียบเข้าที่แขนได้เลยมีรูเสียบแขนทั้งหน้าหลังเลยนะเฮ้ย ทั้งด้านในด้านนอกนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ตัวแพ็คหลังนะ ตรงนี้จุดนี้จุดหนึ่งนะมันจะมี part อยู่ชิ้นหนึ่งที่ในใบประกอบเขาไม่ได้ระบุเอาไว้ ซึ่งมันก็คือไอ้ชิ้นเนี้ย ถอดยากนี่ชิ้นนี้นะครับเหมือนน็อตนะ ถ้าใครประกอบเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่นะในใบประกอบเขาไม่ได้บอกนะว่าให้ไปใส่ตรงไหนนะผมก็ลองมาใส่ตรงนี้ดูซึ่ง มันได้พอดีนะครับก็น่าจะใช่และยังมีไอ้แกนที่เหมือนกับ สลักหมุนอะไรสักอย่าง อันเนี้ยเหมือนกับ เอาไว้มาใส่ตรงนี้นะ ผมลองดูแล้วมันใส่ได้ นี่นะครับ แสดงว่าอันนี้คิดเองนะ อาจจะมีในอนาคตมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยเวอร์ชั่นที่ติดอุปกรณ์ด้านหลังเพิ่มหรือไม่ก็อาจจะมีขายอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มมาอีกนะครับ ก็ใครประกอบเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่ก็เก็บเอาไว้ดีๆนะครับเผื่อเอาไว้ได้ใช้นะครับตรงนี้แล้วก็ตัว thruster นะครับตรงนี้ผมชอบมาก ดูสิ เขาออกแบบมาให้มันขยับได้ มันดูดีนะผมกลับชอบนะตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ เหน็บ beam rifle ด้านหลังได้นะ นี่ต้องหลบดีๆนิดนึง นี่นะครับ แล้วเอา thruster ขึ้นโอเคนี่ เหน็บ beam rifle ไว้ที่ด้านหลังได้ ดีไซน์มันนะครับดู ความรู้สึกโดยรวมครั้งแรกนะนึกถึงหุ่นของพวกซีออนนะครับแต่หน้ามันดันคล้ายจิมนะดูสิ เหมือนจิมใส่หมวกอะ่ะ แต่ดีนะดีนะตัวนี้ผมชอบนะแล้วมันดูแข็งแรงดีมากลองเทียบความสูงนะ ตัวนี้หลังจากประกอบเสร็จนะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณ13เกือบ 13.5 เซนนะ เกือบ 13.5 เซน เทียบกับเนโมในคลิปที่แล้วดู นี่ครับ เนโมจะเตี้ยกว่าหน่อยหนึ่งนะ โอเค เอาละครับอ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อย่างหนึ่งเลยสองอย่างตอนประกอบนะตัวนี้มันจะมีการระบุชิ้นส่วนที่มันระบุ สลับกันอยู่ด้วยนะครับคือชิ้น D2 กับ D1 นะต้องสลับกันนะครับ จากในแผนจะเขียนไม่ตรงแล้วก็ตัว Effect Part นะครับ เวลาใส่เนี่ยเดิมทีอ่ะ มันใส่ยากมากมันแน่นผมต้องเอาสว่านคว้านรูมันนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้มันใส่ได้ง่ายขึ้นนะไม่งั้นยัดยากมากๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครเข้ามารับชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปที่ผมลงด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับส่วนตัวนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.